บัดเน มื้อนี้โอกาสแจ้งเมฆกะแบงนอลมเดียลำบุญเฮามีจึงมาพบและส่วนบุญลาคุณล้น ลำ คนก็หลายหนาแน่นมาตำทานนั้นล้นลังฉันผู้นั้นประกาศร้องสลองทานว่าอันพร บัดนี้ท่านมาฝากทรัพย์ลงบัญชี ลงทะเบียนการทำดีผ่านทางสวรรค์ฟ้า อานิจจตาพระเปิ้นเว้าละฟังเอาว่าบ่เที่ยงมือนี้เว้าปากเกียงกะวันนาสิอยู่ใส เดินยังได้หายใจอยู่ก็คือยัง มือใดพังเพทลายส่วนตายบ่มีหัวนะ สิเป็นครูหรือเป็นข่อยเป็นนายร้อยนายพันก็คือกันบ่มันแก่นมีเงินล้านมีเงินแสนเป็นเศรษฐียาเป่าเว้ากระเป๋า ปีบัดเหี่ยวทง ให้มาปองใจสั่งทางสวรรค์เพื่อนเปิดปองถึงนี้พัน ของน้องป้าสั่งซอยบุญ เดี๋ยวนี้โลกกำลัง ว่าวุ่นจากสิแตกหรือดาบให้หาบุญมารองรับได้ซอยแห่งกันไว้รวมฝากปัจจัยลงพื้นศาสนาเอ้ยอันคุณค่า ทั้งตักบาตรและญาติน้ำบุญสิคำและซอยสูง ทรัพย์สมบัติบอกให้หู้บ่มีเกณฑ์บ่มีสารเชิญทำบุญทำทานให้ย่างมาทางที ฟังโคสุขเสียงดีที่ได้อวยพรให้ท่านเท่าใดบ่ได้ว่า เป็นทรัพย์สินเงินตราคนละบาทละเบียรับพรแล้ว จังคอยเมื่อ โอ้ยตั้งเจ้าภาพเปิ้นยังได้เอื้อเฟื้อเจ้าภาพใหญ่ในงานผู้ทำบุญทำทานยาด่วนเมื่อส่งเปล่าเนทั้งผู้สาวผู้เฒ่ามาเอาบุญกันยังเต็มอิ่มปรารถนาแล้วให้ยิ้มยกมือขึ้นใส่หัว เกิดชาติใดก็จะได้เกียกกลัวน้ำความทุกข์ความจนลาให้เป็นค นมีเงินมวนหุ่นสวยไอ้โรยลันแนว ด้วยผลทานที่ทำสร้างเป็นหนทาง ได้เที่ยวไต ไปสวรรค์ ชาติหน้านิพพานพ้น บอนประสงค์ สถาน